สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับชมต้นไม้นะครับ โยนีปีศาจนะครับ ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ สะพานแขวนนะครับ กราบพระนะครับ ที่เขากระโดง อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็กินลูกชิ้นนะครับ นี่ครับ ลูกชิ้นภูเขาไฟนะครับ ไม้ละ10 บาทนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับลูกชิ้น นี่ครับปากปล่องภูเขาไฟนะครับ มีลูกศรชี้นะครับขึ้นไปอีกนะครับ มีทั้งทางรถขึ้นแล้วก็บันไดขึ้นนะครับ วันนี้จะพามาเดินขึ้นบันไดนะครับ นี่ครับถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ ครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับนี่ครับประมาณ300ขั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศข้างบนนะครับ นี่ครับ มีนักท่องเที่ยวมาประปรายนะครับ นี่ครับมีของให้ตีด้วยนะครับ นี่ก็รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แล้วก็ตีระฆังด้วยนะครับ นี่ครับต้นไม้ต้นโยนีปีศาจนะครับ นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับมีตำนานพื้นบ้านด้วยนะครับ นี่ครับเกี่ยวกับ ต้นโยนีปีศาจนะครับ แล้วก็มากราบพระกันนะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับมากินลูกชิ้นภูเขาไฟนะครับ ที่เขากระโดงนะครับนี่ครับ ลูกชิ้นน้ำจิ้มรสเด็ดครับ ปากปล่องภูเขาไฟต้องลงไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้จะมีสไลเดอร์นะครับ นี่ครับจะ ลื่นลงไปเลยนะครับ นะครับลงมา ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ครับปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟกระโดงบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนนะครับ นี่ครับเดิน มายืนตรงนี้ชม ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ คลิปนี้ Rak พาเที่ยวพามาเที่ยวชมนะครับปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ที่ เขากระโดงนะครับบุรีรัมย์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ